สวัสดีครับ สวัสดีโซโลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่เก้านะครับ มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับมาสเตอร์ดีไซน์นะครับท่านนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น พี เอ็ม นะครับ สามสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ก็รุ่นนี้นะครับ สามารถขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ สิบห้า ข้างละสาม ข้างละสี่นะครับ สิบสอง ข้างละสาม ข้างละสี่ได้นะครับ โหลดสองโอห์มได้นะครับ ท่านนี้นะครับ อ่าแท่นนี้นะครับขายให้ราคาอยู่ที่ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่า คนต้องการนะครับ เป็นรุ่น switching นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับเนี่ยครับสติกเกอร์นะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ของใช้งานอย่างเดียวนะครับ นะครับ สภาพยังสวยนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ สามารถขับ สิบแปด นะครับ ข้างละสองนะครับ สิบแปด ข้างละสอง หรือจะเป็นเสียงกลางข้างละสาม ข้างละสี่ได้นะครับ แท่นนี้นะครับ สบายสบายนะครับ ในแท่นเดียวนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังมองหานะครับ ก็ฝากทุกท่านมาชมได้นะครับ มือหนึ่งนะครับ เลขมือหนึ่งนะครับ เลขสองนะครับ มือหนึ่งเลขสองนะครับ แจ้งลูกค้านะครับ ไม่ใช่ว่ามือหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่ามือหนึ่งไอ อันนี้นะครับ ต่างกันแน่นอนนะครับ มือหนึ่งหลักสองขึ้นนะครับ มือหนึ่งนะครับ แต่เป็นรุ่น switching นะครับ เป็นตัว switching นะครับ มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีพี่มีตัวไหนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาเป็นมาแลกตีเทิร์นได้นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เอามาแลกตีเทิร์นนะครับ เปลี่ยนตัวอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าที่ต้องการนะครับ แบบไหนแบบไหนก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ ท่านนี้นะครับผมจะขับ ใน เสียงในรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ คือนะครับแท่นนี้แท่นเดียวนะครับ แต่ฟังได้สองลักษณะคือลูกค้านะครับ อยากฟังเสียงกลาง ผมก็จะเปิดเสียงกลาง ลูกค้าอยากฟังเสียงเบสก็เปิดให้เสียงเบส อันนี้ผมรวมกันเลยนะครับ ข้างนี้เป็นข้างเบสนะครับ channel นี้เป็น channel เบส channel นี้เป็น channel กลางนะครับ ฟังเลยครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนชอบแนวไหนนะครับ ได้เลยนะครับ ทั้งสองแนวนะครับ ตัวนี้นะครับขับ สิบห้า ข้างละสอง ตัวนี้ขับ สิบแปด ข้างละสองนะครับ ลองฟังน้ำเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับขับกลางนะครับ อัดได้อีกได้เยอะนะครับ เบสออกเป็นลูกนะครับมาสเตอร์ดีไซน์นะครับ เสียงออกลูกนะครับขับเบสออกเป็นลูกเป็นลูกนะครับ ได้สไตล์นะครับ เสียงกลางนะครับใสชัดเจนทุกรายละเอียดออกครบนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่าสนใจแวะเข้ามาได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับรับแลกตีเทิร์นนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับที่ร้านปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับสินค้าไม่เคยซ่อมนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดเดิมๆนะครับ มือหนึ่งก็หลักสองขึ้นนะครับ สามารถขับ สิบแปด นะครับ หน้าตาคล้ายๆอะตอมนะครับอะตอมทาร์ปนะครับ บางท่านที่ เคยสัมผัสมานะครับมาสเตอร์ดีไซน์นะครับ ไม่เคยผิดหวังแน่นอนนะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ รับประกันนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ มีตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ